สวัสดีครับ เจี๊ยบ อุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ 2469 ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ 2469 ครับ เป็นรุ่นแรกครับ ครับ ดูครับ ดูและชมครับ ชมไปด้วยกันครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับ นี่ครับ 2469 ครับ ความคมชัดนี่ครับ ต่างๆ ขององค์พระนี่ครับ ท่านดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีหลายฝีมือมากนะครับ <coughs> มีเหรียญหลายฝีมือมากครับ ที่ผมจะหาที่ใกล้ๆ เคียงที่สุดมาให้ท่านชมและฟังดูโดยชมก็อย่างเข้าใจครับ ให้ข้อสังเกตกับทุกท่านครับ ทุกท่านที่อยากจะได้ของแท้นะครับ ที่ชอบคลิปผมนะครับ ชมและฟังไปด้วยกันครับ ครับ นี่ครับ เม็ดตาต่างๆ นี่มันจะชัดนะครับ ในเม็ดตาเลยครับ ลึกครับ อยู่ลึกครับ ของเลียนแบบเขาจะตื้นๆ นะครับ เส้นนี้เขาก็ติดครับ เส้นต่างๆ พวกนี้ครับ ก็ดูและชมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ เขาเรียกพิมพ์ขอเบ็ดครับ ท่านจะดูห่วงหูตรงนี้นะครับ มันจะกว้างครับ มีปีกสองด้านครับ ด้านหลังของปีกตรงนี้นะเขาจะมีด้านหนึ่งเป็นดอกบัวครับ ด้านหนึ่งเป็นปลายเข็มครับ เดี๋ยวจะผมให้ชมท่านชมด้านหน้านี้ก่อนครับ ดูให้เข้าใจไปก่อนครับ ครับ เดี๋ยวชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ความคมชัดลึกนะครับ ตัวหนังสือเขาจะเป็นขนเล็กน้อยนะครับ ครับ เป็นขนครับ เห็นไหมครับ มันเป็นขนครับ ผมจะถ่ายท่านให้ท่านดูและพิจารณาไปด้วยกันครับ ครับ พิจารณาด้วยกันครับ ช่วยกันคิดพิจารณาครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ รัศมีเสี้ยนต่างๆ นี่ครับ เป็นได้เรียกว่าองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ขอเบ็ดนะครับ ครับ เดี๋ยวขอเบ็ดอย่างไร ผมจะชี้ไปพาท่านไปชมด้านหลังครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ชมด้านหน้านี้ก่อนครับ ตรงหูตรงนี้กว้างนะครับ ถ้าตัดขาดตรงนี้นะมันไม่ใช่นะครับ หูสองข้างรอบๆ ไม่ใช่นะครับ กว้างครับ ข้างหลังจะมีดอกบัวครับ ด้านหนึ่งเป็นเข็ม ด้านหนึ่งเป็นดอกบัวครับ ดูครับ ชมอย่างเข้าใจครับ จุดสำคัญที่สุดนะครับ คือความสำคัญของเหรียญนะครับท่านต้องดูครับ ข้างในนี้เขาจะมีเสี้ยนนะครับ ในร่องเนี่ยครับ มีเสี้ยนแล้วมีรัศมีปั๊มนะครับ ครับ รัศมีปั๊มตามขอบเหรียญต่างๆ ท่านต้องดูให้ครบถ้วนนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ พิมพ์ขอเบ็ดครับ เนื้อหาเขาต้องดูด้วยนะครับ มีองค์หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำคู่กัน เนื้อหาเขาได้ครับ แต่ความผิดสังเกตเขามีอยู่หลายจุดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังเข้าใจครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคู่ให้ชมนะครับ ชมด้านหน้านี้ไปก่อนครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ อย่างพ่อกลั่นวัดพระญาติครับ เม็ดตาต้องกลมนะครับ หัวตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะนูนๆเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็มีเส้นนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ของเลียนแบบเขาก็มีนะครับ เขาก็มีถูกต้องครับ เนื้อหาสาระนะครับผมพบเจออยู่เหรียญนึงครับ ที่ฝีมือดีมากเลยครับ ไม่รู้ใครเป็นคนไปทำไม่ทราบได้นะครับ คนมีความรู้ในเรื่องเหรียญนะครับ เข้าไปชี้ตำหนิครับ เราหาเนื้อเก่าๆครับโลหะเก่าๆครับ มาทำครับ ดูครับ มีคมเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ท่านชมนะครับ ต้องคมชัดลึกอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ครับ ดูหนังสือไปรอบๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับทำฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่คือหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับ ครับ ครับ ดูและชมครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังไปด้วยกัน ชมไปด้วยกัน ดูพิจารณาไปด้วยกันครับ ช่วยกันคิดพิจารณาครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันแปลกปลอมเยอะนะครับ ครับ เหรียญเลียนแบบเยอะมากครับหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญราคาแพงนะครับ แพงมากครับ ไม่ใช่แพงธรรมดานะครับ หลักล้านหลายล้านด้วยครับ ครับ บางคนเขาคุยว่าเป็น5 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน10 ล้านเนี่ยมันจริงหรือไม่ท่านไปหาข้อมูลเองนะครับ ครับ ถ้าเหรียญแท้มันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ จะกี่ล้านกี่หมื่นกี่แสนก็ช่างครับ ให้มันเป็นอย่างนี้จึงจะเป็นจริงจะแท้ครับ ดูนะครับ ข้อควรสังเกตต่างๆ พวกรัศมีพวกนี้ท่านต้องดูให้ดีๆนะครับ ดูครับชมอย่างเข้าใจคมคุมชัดลึกต่างๆนะครับ ดูครับ ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูไปด้วยกันครับ ความคมชัดลึกต่างๆนะครับต้องดูนะครับ ดูอย่างเหรียญโน้นเหรียญนี้มันเหรียญหลายฝีมือมากครับ เพราะเป็นเหรียญราคาแพงครับเหรียญยอดนิยมในเบญจภาคีเหรียญนะครับ ครับ ครับมีในอยู่ในจัดในชุดเบญจภาคีเหรียญนะครับ2469ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ มาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับ ข้อควรสังเกตนี่ครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับตรงนี้ต้องเป็นเหมือนดอกบัวนะครับ อย่างนี้จะเป็นเหมือนปลายเข็มนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่เป็นเส้นเป็นปลายเข็มครับ ครับ ตรงนี้เป็นดอกบัวครับ ถ้ามันมีสองจุดนี้ท่านวางได้เลยครับ เหรียญก๊อปเหรียญเก๊แน่นอนครับ ตามที่ผมสังเกตดูนะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นเหรียญเก๊แน่นอนครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ครับรัศมีต่างๆนะครับ ท่านต้องดูครับ เขาเรียกขอเบ็ดตรงไหนครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เขาเรียกขอเบ็ดครับ มันมีปลายติ่งแหลมๆเล็กๆครับ แล้วมีเส้นบางๆทิวๆขึ้นตรงนี้ครับ ครับ เป็นทิวเล็กๆครับ ไม่อยู่ในพื้นเหรียญนะครับ จุดตำหนิต่างๆท่านต้องดูให้ครบนะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดเลยครับ ไอ้จุดขีดต่างๆเนี่ยมันทำได้หมดแหละครับ ครับ แต่สิ่งนี้มันทำไม่ได้ครับ มันทำไม่เหมือนครับ ครับตัวหนังสือตรงนี้ครับ เขาจะเป็น มีร่องนะครับอันนี้เหรียญแท้เขาจะไม่มีร่องนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับแล้วตัวนี้ครับของเหรียญแบบเขา จะซ้อนครับมีเส้นซ้อนครับต้องตัวหนังสือนี่จะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นี่ครับตัวเลื่อนนี่ครับ นี่ครับตัวเลื่อนนี่ครับแล้วตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เขาจะซ้อนนะครับมีผ่าเส้นศูนย์กลางครับเดี๋ยวผมจะถ่ายทำคู่ให้ดูครับถ้าไม่มีสองจุดนี้เลิกเลยครับ นี่ครับจุดที่สำคัญครับมันทำไม่ได้ครับถอดไม่ได้ครับ เหรียญเขาจะกว้างกว่าตรงนี้นะครับเขาจะซ้อนกว่าไม่มันจะไม่เป็นระเบียบอย่างนี้ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับขอเบ็ดนี่ครับ จุดที่สังเกตที่สุดที่สำคัญนี่ครับตัวนี้ครับ เส้นนี้ครับต้องมีนะครับ มันจะนูนเด่นนะครับ ไม่บวมบวมเบอจมจมนะครับไม่จมติดพื้นนะครับ หลังจะแอ่นเล็กน้อยนะครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังครับชมไปด้วยกันครับฟังไปด้วยกันครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญหลายฝีมือมากครับเหรียญเขาจะแอ่นนะครับ แอ่นกลางเล็กน้อยนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับเขาจะแอ่นกลางครับขอบเหรียญต้องเป็นระเบียบครับ นี่ครับ ขอบเหรียญที่สำคัญครับ นะครับของเขาจะตัดเกินตรงนี้ครับ บี้กันเกินครับเดี๋ยวจะดูครับเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมครับนี่ครับตัวเลื่อนนี่ครับ ต้องเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ในตัวนี้ก็เหมือนกันครับท่านดูครับ เขาจะตรงข้างล่างเขาจะผ่านะเหรียญที่มันเฉียบๆนะครับเขาทำไว้เพื่อ เป็นตำหนิของเขาหรือไม่นั้นเราไม่ทราบได้นะครับท่านต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับตัวนี้ครับ ตัวบอใบไม้นี่ครับ เขาจะนูนเด่นนะครับ ครับนี่ครับเขาจะนูนเด่นนะครับ แล้วก็มีติ่งตรงนี้นะครับ เหรียญจะแอ่นเล็กน้อยนะครับ เหรียญขอบเหรียญจะต้องดูด้วยนะครับ เขาจะมีทิวขอบดีครับสวยงามครับเป็นธรรมชาติครับแอ่นกลางเล็กน้อยครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ส่วนพวกนี้อยู่พวกนี้จะมีเสี้ยนนะครับ ครับ ครับตัวนี้สำคัญครับ ของที่เฉียบๆครับ หูนี่มันทำได้ข้างเดียวครับกระด้านนี้มันไม่ติดครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับเป็นคนมีความรู้นะครับไปทำครับท่านต้องไปหาเองนะครับว่าเป็นใคร ครับเส้นพวกนี้ไม่มีปัญหาหรอกครับเขาทำได้ทุกรุ่นครับเพราะมันเป็นอยู่หน้าเสือบนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับสิ่งที่เป็นไม่ได้ก็คือ รัศมีเสี้ยนนี่ครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นขนนะครับตัวหนังสือนี่ครับท่านต้องดูให้ดีนะครับเป็นขนนะครับ ตัวที่นี่ครับที่ระลึกนี่ครับตัวนี้ก็มีจุดตรงนี้ต้องมีความสำคัญมากครับท่านต้องทะแยงดีๆครับท่านจะรู้ว่าอะไร เป็นรัศมีอย่างไรท่านดูให้แม่นๆครับจำให้แม่นๆครับรัศมีเสี้ยนต้องดูไปด้วยกันชมไปด้วยกันครับผมถ่ายทำให้ชัดๆครับ ให้ผู้ที่อยากได้ของแท้เขาจะได้สะสมได้ถูกทางครับ ครับตัวหนังสือเขาเป็นระเบียบนะครับคมชัดลึกครับ ไม่มีเส้นซ้อนนะครับ นี่มีเส้นซ้อนนะครับมีเส้นผ่าตัวเนี้ยตัวล่างนะครับ ของเฉียบๆครับ พวกที่ไม่เฉียบมันก็เป็นแท่งครับแต่เหรียญมันตื้นไม่แอ่นครับ ครับ รัศมีมันก็ทำได้เป็นบางส่วนนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ท่านดูครับ เทียบให้ท่านดูครับดูไปด้วยกันครับ ชมไปด้วยกันครับ ครับดูชมครับ เหรียญที่เฉียบๆครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญก๊อปนะครับ เห็นไหมครับเส้นตรงนี้เขาจะซ้อนครับ เขาจะผ่ากลางครับ อันนี้เป็นแท่งนะครับต้องดูครับตัวหนังสือเห็นไหมครับ ครับตัวหนังสือเขาแยกครับไม่เป็นแท่งนะครับ ดูครับ นี่ครับนี่ขององค์นี้ของจริงครับองค์นี้ของเลียนแบบครับ ครับ นี่ครับตรงนี้หูมันก็ทำไม่เหมือนครับ นี่ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับเป็นเข็มครับอันนี้ดอกบัวนะครับ อันนี้ไม่มีครับ มันทำไม่ได้หรอกครับมันไม่เหมือนครับเหรียญหูเขาก็จะเล็กกว่านะครับ หูเหรียญเขาจะเล็กกว่านะครับเขาตัดไม่เหมือนครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับความลึกตื้นหนาบางนะครับ ความแอ่นของเหรียญนะครับ ท่านดูที่ครับมันแอ่นกว่ากันนะครับ ครับชมและชมอย่างเข้าใจองค์นี้เป็นถือว่า เลียนแบบได้ดีมากครับเป็นของก๊อปที่ฝีมือครับ ครับคนมีความรู้นะครับผมว่าเหรียญนี้ มันไปทำครับมันไปสั่งทำครับนี่ครับตัวนี้เขาก็ต้องตัดเกินครับเพื่อให้เหรียญมันเท่ากันครับ อันนี้ครับ ดูครับ ข้อแตกต่างมันเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ของจริงก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ของเลียนแบบครับ เขาขยายไม่ได้ครับเขาต้องตัดเกินครับ ครับนี่ครับตรงนี้มันไม่มีดอกบัวนะครับอันนี้เป็นดอกบัวนะครับ เป็นกิ่งดอกบัวตูมนะครับ ดอกบัวที่เขาไหว้พระนะครับเป็นตูมๆครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเข็มตัวนี้เขาก็ทำได้ครับแต่มันไม่เหมือนครับมันใหญ่กว่าครับ หูเหรียญก็ไม่เหมือนครับการตัดก็ไม่เหมือนเห็นไหมครับ ครับหูเหรียญก็มีความสำคัญนะครับ เพราะตัวตัดตัวเดียวเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นครับ ครับดูครับดูและชมครับมีข้อแตกต่างครับเหรียญนี้ ถือว่าปราบเซียนนะครับเหรียญเก๊เหรียญนี้ครับ ผมถือว่าเหรียญเก๊นะครับเห็นไหมครับเขาจะมีช่องผ่ากลางครับ ครับอันนี้เขาจะติดเป็นตัวหนังสือเป็นแท่งครับ เห็นไหมครับรอยซ้อนครับ นี่เป็นแท่งครับ ดูครับหูตรงนี้เขาไม่มีดอกบัวนะครับนี่ครับดอกบัวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผมจะถ่ายคลิปนี้อยู่ประมาณ10 กว่านาทีครับ ถือว่าเหรียญนี่เป็นเหรียญสำคัญครับความแอ่นก็ไม่พอครับ เส้นนี้ไม่มีปัญหานะครับเขาทำได้ครับ แต่เขาทำได้มันติดพื้นนะครับ มันไม่นูนเด่นครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับอันนี้สั่งพวกนี้มันก็ทำได้พอสมควรครับรัศมีในเสี้ยนพวกนี้ มันทำได้พอสมควรครับ เห็นไหมครับมันแตกต่างกันนะครับดูบนดูล่างครับดูให้ชัดๆครับ ชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจเห็นไหมครับ เหรียญนี้อยู่บนแล้วไม่ค่อยแอนกว่าครับ ครับดูครับ เหรียญนี้เหรียญก๊อปนะครับก๊อปเกรดเอนะครับ ก๊อปเกรดอีครับหูก็ไม่เหมือนครับเห็นไหมครับดอกบัวครับ นี่มันไม่มีเลยครับใกล้ๆกล้องยังไม่เห็นเลยครับ ครับมันทำไม่ได้ครับจุดนี้ครับ ทุกเหรียญที่ผมส่วนตัวผมนะครับที่พบเจอนะครับ จะต้องเป็นแบบนี้ทุกเหรียญครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดเรียนรู้และทำความเข้าใจด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนี่มันใช่หรือไม่เหรียญครับ เห็นไหมครับเหรียญเขาครับ เขาจะเบอร์บวมนะครับนิดหน่อยครับแต่ถือว่าเหรียญนี่ปราบเซียนนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าเหรียญนี่เป็นเหรียญแท้นะครับพอพิจารณาดีๆครับมันเข้าใจได้โดยตัวผมเองนะครับนี่ครับเห็นไหมครับขอบเขาตัดเกินครับเพราะเหรียญมันทำแล้วมันเล็กครับ มันก๊อปแล้วมันเล็กครับ อยู่และชมอย่างเข้าใจครับความแอนมันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับนี่ครับเขาแอนขอบพวกนี้เขาจะธรรมชาติดูเห็นไหมครับ เขาขอบซุ้มเขาจะตัดเขาจัดจากหน้าหลังมาหลังมาหลังครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับนี่ครับหูเหรียญถ่ายให้ชัดๆครับ นี่ครับของแท้เป็นอย่างนี้ครับ มีดอกบัวด้วยครับ นี่ครับเป็นเข็มครับ นี่ครับองค์นี้ไม่มีอะไรเลยครับ ดูครับดูและชมครับถ่ายทำให้ดูครับเข็มนี้ก็ติดครับ แต่ติดมันใหญ่มากครับ ของเหรียญของแท้เขาจะเรียวพอดีครับสมดุลครับ เห็นไหมครับขอบเหรียญครับ นี่ครับ ขอบมันเกินมันล้มครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับผมเทียบให้ท่านดูด้วยตาตนเองครับ ไม่ต้องมาดราม่าผมนะครับ เอาความจริงลงสู่สาธารณะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาอยากได้ของแท้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เส้นนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเขาติดครับจะติดกับพื้นครับ เบอร์ครับ เส้นนี้เขา จะนูนเด่นนะครับ เขาจะนูนมีสันนะครับ ชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้มัน ประเภท3ครับ มันห่างครับอย่างนี้ไม่ต้องดูนะครับ คือเทียบให้ดูหลายๆเหรียญครับ ครับ ดูให้ดูหลายๆเหรียญครับนี่ครับอันนี้มันไม่เหมือนเลยครับไม่ใกล้เลยครับ ครับดูครับดูชมครับ ครับนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับหูมันทำไม่ได้เลยครับ หูเหรียญทำไม่ได้ครับนี่ครับดอกบัวตรงนี้นะครับเป็นดอกบัวตูมนะครับ ครับเฉลยหน่อยครับเส้นเข็มนี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อันนี้มันประเภทห่างครับอันนี้ปราบเซียนครับ ครับดูครับชมด้วยกันครับทำความเข้าใจกันนะครับ ครับหูตรงนี้ต้องไม่เกินนะครับ ของแท้เขาจะไม่เกินครับสวยครับนี่ครับดูครับหูเหรียญตรงนี้ครับดูครับข้อจุดสังเกตครับ ดอกบัวตรงนี้นะครับ กับปลายเข็มนี่ครับ อันนี้ไม่มีครับ หูเขาก็จะเล็กกว่านะครับ หูเขาตัดแล้ว มันว้าวไปครับ ของแท้เขาจะใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ ดูให้ชมครับถ้าแอนนะครับตรงนี้แถวนี้รัศมีมากเลยครับ แต่พวกนี้ก็มีบ้างครับ มันถือว่าเหรียญนี้ถือว่าของดีปราบเซียนนะครับ เล่น ของก๊อป ที่ปราบเซียนได้นะครับนี่ครับดูให้ชมอย่างเข้าใจเนื้อหาเขาก็เก่าพอสมควรนะครับ ครับ แต่ขอบเหรียญมันทำไม่ได้ครับมันตมมันล้มครับมันต่ำครับ ขอบเหรียญมันทำไม่ได้ครับเห็นไหมครับ ท่านดูขอบเหรียญครับเนี่ยในขณะนั้นเหรียญอยู่ข้างบนนะครับ ไกลๆกล้องนี้ครับนี่ใกล้ๆกล้องนะครับยังได้แค่นี้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ขอบข้างไม่ต้องไปดูมากหรอกครับ มันไม่มีอะไรมากหรอกครับถ่ายให้ดูก็ได้ครับ เหรียญเก๊คือเหรียญเก๊ครับ เหรียญแท้คือเหรียญแท้ครับนี่ครับ ดูครับ มันก็ทำได้เก่งครับเขาเรียกเหรียญปราบเซียนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ถ้าไม่เก่งจริงถ้าไม่แน่จริงไม่มีของจริงดูท่านก็จะโดนแล้วครับ ฟังกับนิยายว่าผมเป็นกรรมเกินครับ ดูชมครับดูชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับหูเหรียญเขาก็ทำได้ดีนะครับ ไม่รู้ตัวตัดเขาก็เอามาจากไหนครับทำอย่างไงเขาถึงเก่งคนมีวิชาความรู้นะครับ นี่ครับดูข้างหน้าดีกว่าครับ สองเหรียญถ่ายท่านดูเลยครับ ครับ ท่านว่ามันเหรียญชัดไหมครับชัดกว่ากันไหมครับ นี่ครับ เหรียญเก๊ครับ ครับดูครับ มันชัดกว่ากันนะครับมันคมชัดลึกกว่ากันนะครับนี่ครับเหรียญแท้ครับ ครับดูอย่างนี้ครับดูอย่างเข้าใจครับมาชมเหรียญจริงกันดีกว่าครับ ครับ ครับอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ที่ผมชี้ไปนี่แหละครับตัวซ้อนนะกับตัวที่มันเบิ้ลเบิ้ลนะครับ มันต้องทำให้มันแนบเนียนครับเพื่อขยายครับ นี่ครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับ ครับอยากชมองจริงเชิญนะครับอยู่จังชั่นครับตึกแดงครับสวนจตุจักรครับ ห้อง164171ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปเราจะอะไรไปลง เจี๊ยบอุดร FC จะรู้ครับ สวัสดีครับ